สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ YouTube ทั่วโลกนะครับวันนี้เห็นไหมว่าเบสมีมันฝรั่งนะครับวันนี้เราจะมาทอดเฟรนช์ฟรายกันนะครับวิธีการทอดเฟรนช์ฟรายทำเองได้ที่บ้านนะครับแล้วก็กรอบ อร่อยเหมือนเราซื้อเขาเลยนะครับแบบเป็นแพ็คเป็นถุงนะโอเคเดี๋ยววันนี้เบสจะมาสอนวิธีการทำทั้งหมดเลยนะครับเรามาดูกันเลยว่าวันนี้เบสใช้มันฝรั่งทั้งหมด6ลูกนะครับ6ผลนะแล้วก็ เบกกิ้งโซดานะครับ ตวงทั้งหมด1/4ถ้วยตวงนะครับแล้วก็แป้งข้าวโพดนะครับมันมีขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เบสจะจำลองให้ดูนะครับว่าวิธีการทำเนี่ยให้มันกรอบแล้วก็ทอดแล้วมันอร่อยเนี่ยวิธีการมันเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย หลังจากที่เราปอกเปลือกนะครับด้วยมีด2คมนะแล้วก็เอาเปลือกออกให้หมดเลยนะครับวิธีการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับคือการหั่นนะสังเกตว่าเบสจะหั่นชิ้นหนาเท่าๆกันนะครับเอาลงในน้ำนะครับเพื่อนๆน้ำตัวนี้ก็คือจะเป็นการล้างนะครับให้แป้งที่อยู่ในตัวมันฝรั่งรอบที่1เนี่ยออกก่อนนะครับ นี่ หั่นชิ้นหนาเท่าๆกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าใหญ่ก็ต้องใหญ่ให้มันเท่าๆกันทั้งหมดนะครับ ถ้าเราไปทำในกระบวนการถัดไปเนี่ยเขาจะได้สุกไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้เบสใช้มันฝรั่งทั้งหมด1กิโล3ขีดครับ โลละ35 บาทครับ ก็ทั้งหมด50 บาทเองครับวันนี้ได้ทั้งหมด6ลูกนะครับสำหรับ2เสิร์ฟก็ได้นะ คุณแม่บ้านหรือว่าเพื่อนๆที่ดูชมอยู่ตอนนี้นะครับใครจะเอาสูตรนี้ไป ทำให้ลูกๆหรือคนในครอบครัวทานก็ดีนะครับเพราะว่า หรือจะเก็บไว้ทอดวันอื่นก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้นะยิ่งเก็บไว้ในตู้เย็นนานนะครับแล้วค่อยเอามาทอดนะ ยิ่งอร่อยครับ เพราะว่าความชื้นที่อยู่ในตัวมันฝรั่งเนี่ยเขาจะออกไปให้หมดนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆต้องไปดูขั้นตอนต่อๆไปนะ ที่เบสพูดถึงเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าถ้าเรา เก็บไว้ในตู้เย็นนานๆเนี่ยความชื้นจากตัวในมันฝรั่งเขาจะออกนะครับ เหมือนที่เรา ซื้อแบบเป็นแพ็คเป็นถุงมาทอดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันครับเมื่อกี้ตอนที่เบสหั่นอยู่นะครับเบสตั้งน้ำให้เขาเดือดนะเดี๋ยวเราจับเวลานะครับ7 นาทีนะเพื่อนๆขั้นตอนนี้เราจะต้มนะครับให้มันฝรั่ง เขาสุกนะครับ น้ำต้องเดือดเท่านั้นนะครับ จับเวลาตอนที่น้ำเริ่มเดือดเลยนะครับแล้วก็เอามันฝรั่งลงเนี่ยทั้งหมด7 นาทีครับ เมื่อกี้เราล้างแป้งออกไปแล้วนะครับ1รอบนะเมื่อกี้ตอนที่เราหั่นนะ โอเค นับจากนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันเดี๋ยวเราไปเจอขั้นตอนต่อไปเลยครับว่าการที่เราจะเอาขึ้นจากตัว กระทะเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราเอาไปแช่เลยครับไปขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะไปสอนทำ น้ำแช่นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราตวงน้ำนะครับให้1ชามนะครับชามคุกนะเราใส่เบกกิ้งโซดาลงไปเลยนะครับนี่1/4ถ้วยตวงนะครับใส่ลงไปได้เลยเบกกิ้งโซดาเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยทำอาหารนะครับก็จะไม่รู้นะว่าเบกกิ้งโซดาเนี่ยมีขายตามห้างทั่วๆไปนะครับ ก็จะเป็น ห้างชั้นนำทั่วไปนะครับหรือบางคนสะดวกซื้อที่ร้านเบเกอรี่ก็ได้นะครับ ละลายตัวเบกกิ้งโซดาเข้าไว้นะครับเดี๋ยวเราเอา มันฝรั่งที่ขึ้นจากน้ำที่ต้ม7นาทีเอามาลงนี้ได้เลยครับ ทำไมถึงแช่เบกกิ้งโซดาแช่เพื่อความกรอบนะครับตัวนี้เราจะแช่ทั้งหมดครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือเพื่อนๆบางคนสงสัยว่าถ้าที่บ้านไม่มีเบกกิ้งโซดา จะทำยังไงดีคะอย่างนี้ก็ใช้เป็นน้ำปูนใสนะครับละลายแล้วก็เอามาลงในนี้นะเพื่อเพิ่มความกรอบให้ตัวมันฝรั่งเขานะครับละลายแล้ว นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับตอนที่มันฝรั่งต้มทั้งหมดเสร็จ7นาทีเสร็จนะครับไป ครบ7นาทีแล้วนะครับโอเคแล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะครับ เอาลงแช่ในน้ำเบกกิ้งโซดาเลยนะครับ ตอนนี้มันฝรั่งของเรานะครับก็จะเป็นกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ ตัวนี้น้ำเบกกิ้งโซดาเนี่ยเราแช่ทั้งหมด30 นาทีนะครับหรือครึ่งชั่วโมงนั่นเอง โอเคนะครับหลังจากครบ30 นาทีนะครับเราเทน้ำออกนะครับเพื่อนๆ แล้วเราจะล้างเขา1น้ำนะครับ ตัวเบกกิ้งโซดาหรือน้ำปูนใสเนี่ยเขาจะช่วยให้มันฝรั่งของเราเนี่ยกรอบขึ้นนะครับ แนะนำให้มีกระชอนสะเด็ดน้ำแบบของเบสนะครับ โอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปเจอกันเลยครับว่าเราจะเอาลง ตัวตะแกรงนะครับแล้วก็ซับเขาให้แห้งนะครับ เดี๋ยวเราเอาใส่กระด้ง ตัวนี้นะครับแล้วก็เอาไปผึ่งลมนะครับประมาณ10 นาทีนะให้เขาแห้งสนิทนะครับ ตัวนี้เขาก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ซับๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่มี ผ้าขาวบางแบบของเบสนะครับก็ใช้เป็นกระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเบสเอาไปผึ่งลมนะครับ เจอกันครับอีก10 นาทีเพื่อนๆ ผึ่งลมให้เขา แห้งๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเราจะมาคลุกแป้งกันครับไปเราก็เตรียมแป้งนะครับใส่ถาดแบบนี้นะเอาตัวเฟรนช์ฟรายของเราเนี่ยลงมาเลยนะครับ คลุกกับตัวแป้งแบบนี้นะนี่ เป็นแป้งตัวนี้เป็นแป้งข้าวโพดนะครับเพื่อนๆ พยายามอย่าให้เขาเกาะเยอะนะครับเอาแค่บางๆนะ อันนี้คือตัวอย่างไปทำให้ดูนะเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาใส่กระด้งเหมือนเดิมนะครับหรือถ้าเพื่อนๆไม่มีกระด้งก็ใส่ถาดใส่อะไรก็ได้นะครับ นี่ก็คลุกๆๆนะครับ ไม่ต้องให้แป้งเกาะเขามากนะครับ พยายามเกาะให้น้อยที่สุดนะ น้อยที่สุดเลยนะครับ แป้งตัวนี้คุณสมบัติของเขาคือจะดูดความชื้นออกจากตัวมันฝรั่งนะครับพอเวลาเราเอาไปทอดเนี่ย เขาจะกรอบยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเบสขอทำอันนี้ให้เสร็จก่อนนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ ไปเดี๋ยวเรามาเจอกันครับหลังจากที่เบสคลุกแป้งไปนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขั้นตอนนี้เรามาร่อนกันเลยนะครับเดี๋ยวเบสขอร่อนตรง ที่ล้างชามนะครับนี่อย่างนี้นะครับ ร่อนออกนะครับเพื่อนๆไอตัวแป้งที่มันเป็นส่วนเกินเนี่ย ร่อนออกนะครับ เอาติดแค่บางๆนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปจัดใส่ถาดนะครับ ไปกันเลยครับ หลังจากที่เราไปสะบัดมานะครับก็ เรียงใส่ถาดอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขั้นตอนนี้เราจะเอาเข้าแช่ช่องฟิตนะครับอย่างน้อย2 ชั่วโมงนะครับ ให้แป้งเกาะน้อยที่สุดนะครับ พยายามสะบัดออกนะตอนที่เคลือบกับแป้งเขาก็ ทำให้น้อยที่สุดนะครับให้โดนน้อยที่สุดนะ แป้งตัวนี้คุณสมบัติของเขานะครับคือจะช่วยให้ ตัวมันฝรั่งของเราเนี่ย แห้งมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือดึงความชื้นออกจากตัวมันฝรั่งนะครับ แล้วก็ช่วยให้กรอบมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราเอาเข้าช่องฟิตนะเขาก็จะเพิ่ม ความกรอบได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตัวช่องฟรีซเองก็จะดึงความชื้นออกจาก ตัวมันฝรั่งอีกทีหนึ่งนะครับหรือเฟรนช์ฟรายของเราเนี่ยขั้นตอนนี้เราจะจับเวลาอยู่ที่2ชั่วโมงนะครับอย่างน้อยนะ ถ้าเพื่อนๆมากกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆทำวันนี้แช่ไว้ในช่องฟรีซ1วันก็ทอดพรุ่งนี้ก็จะยิ่งกรอบมากยิ่งขึ้นเลยนะครับแล้วก็จะอร่อยมากกว่าเดิมอีกนะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันครับ หลังจากที่ผ่านไป2ชั่วโมงนะครับนี่ มันฝรั่งของเรานะครับหรือเฟรนช์ฟรายที่เรากำลังจะทอดนะเขาจะเป็นแข็งๆเลยเพื่อนๆเนี่ย แข็งเลยครับเพื่อนๆโอเคปะเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยครับแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำการทอดนะครับเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะอันนี้สำคัญนะครับ หนึ่งเลยคือต้องมีชามคลุกนะครับตัวนี้พอเราทอดได้ที่ปุ๊บเราเอาลงชามคลุกเอาเกลือเนี่ย ใส่ทันทีเลยครับแล้วก็ยกชามเนี่ยคลุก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 เขานะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ผสมให้เฟรนช์ฟรายเราอร่อยนะครับวันนี้ไม่ใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นะโอเคเราไปเจอกันหน้าเตาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทอดกันนะครับ เปิดไฟเลยนะครับเพื่อนๆไฟกลางก่อนนะครับในรอบแรกนะจะทอดเฟรนช์ฟรายทั้งหมด2รอบรอบแรกใช้ไฟกลางนะครับเดี๋ยวรอบ2เราใช้ไฟแรงสุดเลยนะเพื่อ ทำให้เขากรอบมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ น้ำมันเราก็เริ่มร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่มันฝรั่งของเราลงไปได้เลยนะอันนี้จะเป็นการทอดรอบแรกก่อนนะครับ ใส่ลงไปได้เลย การหั่นของเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยการหั่นแบ่งเป็นชิ้นๆเนี่ยของเฟรนช์ฟรายเนี่ยบางคนทำชิ้นใหญ่บางคนทำชิ้นเล็กนะครับเพื่อนๆต้องสังเกตดูนะครับในช่วงนี้เอาเองนะครับว่าเราหั่นชิ้นใหญ่ไหมอย่างวันนี้เบสหั่นชิ้นใหญ่นะครับเบสก็จะดูว่าอ๋อมันต้องสุกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะดูได้ที่ในเตาเนี่ยแหละว่า ถ้าให้เบสกะให้ก็น่าจะอยู่สักประมาณ3นาทีได้นะครับ3นาทีถึง4นาทีนะครับในการทอดรอบแรกนะ เบสมีไฟ5เบอร์ตอนนี้เบสเปิดไฟเบอร์2ครับ จากเมื่อกี้นะครับที่น้ำมันเขาฟู่เลยนะตอนนี้น้ำมันเขาจะ soft ลงนิดนึงเพื่อนๆตักขึ้นเลยนะครับไม่ต้องดับไฟนะครับตักขึ้น แล้วก็มาพักไว้นะครับ ตักขึ้นแล้วก็มาพักไว้เร่งไฟเลยนะครับทีนี้ ในเตาเนี่ยเร่งไฟเบอร์สุดเลยครับเบสมี5เบอร์6เบอร์เนี่ยเบสเร่งไปเบอร์สุดเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเขาน้ำนิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันนะตอนนี้ น้ำจากมันฝรั่งเนี่ยเขายังอยู่ในน้ำมันอยู่นะครับเดี๋ยวรอให้น้ำมันเขานิ่งเลยเดี๋ยวเรามาเจอกันครับไฟแรงน้ำมันนิ่งแล้วนะครับเอาใส่ลงไปได้เลยนะเพื่อน ให้เขาบูมอย่างนี้เลยนะครับ คนตลอดนะครับ ต้องใช้น้ำมันปาล์มนะครับเท่านั้นนะสำหรับการทอดนะครับ เขาจะช่วยให้ไม่อมน้ำมันนะ แล้วเฟรนช์ฟรายของเราเนี่ยจะออกมาสีสวยนะครับไม่ว่าจะทอดอะไรก็ตามนะครับให้ใช้น้ำมันปาล์มนะ น่าทานไหมเพื่อนเหลืองสวยเลยเห็นไหม กรอบนะครับ เทคนิคการทอด2รอบเนี่ยจะทำให้เฟรนช์ฟรายกรอบมากๆเลยนะครับแล้วก็ดูน่าทานนะ การแช่ตู้เย็นไว้2ชั่วโมงอย่างน้อยเนี่ยก็ เป็นการช่วยเขาให้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับให้เขาดึงความ น้ำจากที่ตัวเฟรนช์ฟรายเนี่ยออกไปนะครับให้ตู้เย็นช่วยนะ เพื่อนๆได้ยินเสียงความกรอบไหมครับ กรอบแน่นอนครับสูตรนี้แล้วก็จะดูน่าทานด้วยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเราต้องยืนหน้าเตาตลอดนะดูตลอดนะครับคนตลอด โอเคครับเพื่อนๆตักขึ้นได้เลย ปิดไฟเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับเอาลงชามคลุก เพื่อนๆเห็นสีไหม สุดยอดนะ สูตรของเบสเนี่ย ไม่กรอบให้รู้ไปนะครับ ร้านไหนทำสเต็กร้านไหนใครที่อยากจะทำขายในหมู่บ้านทำขายให้เด็กๆแถวบ้านนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับโรยเกลือลงไปอย่างที่เบสบอกนะครับตอนเขาร้อนๆแบบนี้นะ คลุก นี่ ไม่ว่าจะ ร้านดังๆร้านไหนเขาก็ทำแบบนี้นะครับใครใส่เกลือมากเกลือน้อยก็ กรอบแน่นอนครับ ไปเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับเพื่อนๆดูความกรอบ ไปครับมากนะครับ ถ้าไม่กรอบก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับเพื่อนๆนะสูตรที่เบสให้วันนี้นะกรอบแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังหาสูตรอยู่ไม่ต้องดูสูตรอื่นเลยครับดูสูตรนี้กรอบแน่นอนครับนี่กับน้ำจิ้มนะครับซอสมะเขือเทศนะ โอเค โรยเกลือสักนิดนึง เพิ่มความน่ากินนะครับโอเคเพื่อนๆวันนี้เบสมาสอนทำ เฟรนช์ฟรายนะครับสูตรกรอบแน่นอนนะครับวันนี้อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเอาตัวเฟรนช์ฟรายเนี่ย แช่ในตู้เย็นข้ามคืนเนี่ยเขาก็จะยิ่งกรอบกว่านี้เพิ่มทวีคูณเลยนะครับแต่วันนี้เบสใช้เวลาในการ แช่ในตู้เย็นเนี่ยช่องฟรีซเนี่ย2ชั่วโมงนะครับก็จะกรอบประมาณนี้แล้วนะครับเดี๋ยวไปชิมให้ดู เห็น กรอบ เห็นไหมเพื่อนกรอบแน่นอนครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับซอสมะเขือเทศนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญนะเบสเลือกใช้ซอสมะเขือเทศของยี่ห้อนี้นะครับเซฟแพ็คเนี่ย ก็เบสไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับก็คือเป็นยี่ห้อของแมคโครนะรสชาติดีมากๆเลยนะครับเขาจะให้รสที่หวานนำนะแล้วก็เปรี้ยวตามเล็กๆนะครับถ้าเพื่อนๆใช้ยี่ห้อดังบางยี่ห้อนะเขาจะให้รสชาติที่เปรี้ยวนำนะครับเขาจะไม่ค่อยเหมาะกับเฟรนช์ฟรายเท่าไหร่เราสังเกตว่าถ้าเราเอามาทอดกินที่บ้านเนี่ยจะไม่ค่อยอร่อยนะครับเพราะว่าตัวซอสเนี่ยก็สำคัญนะครับที่จะทำให้รสชาติของเฟรนช์ฟรายเนี่ยเปลี่ยนไปนะ แต่ที่สำคัญวันนี้หลักๆเลยเบสจะมาสอนทำเนี่ยแหละให้เฟรนช์ฟรายกรอบนะครับวันนี้ก็ได้สมใจนะครับสูตรนี้เพื่อนๆเอาไปลองทำกันได้เลยนะครับ แม่บ้านหรือว่าใครที่อยากจัดงานปาร์ตี้เล็กๆที่บ้านนะครับกับครอบครัวหรือว่างานเลี้ยงสังสรรค์นะครับก็ใช้สูตรนี้ได้นะครับลองทำกันดูนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องด้วยนะครับเบสก็จะสร้างผลงานดีๆนะครับลงในช่องอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ